บาลแถลงด่วนโดยคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยค่ะรักษาราชการแทนท่านนายกรัฐมนตรีนะคะชี้แจงถึงสถานการณ์ความไม่สงบที่เกิดขึ้นนะคะแนวชายแดนไทยและก็กัมพูชาที่อยู่ในพื้นที่สี่จังหวัดค่ะไม่ว่าจะเป็นอุบลราชธานีศรีสะเกษบุรีรัมย์และก็สุรินทร์ค่ะซึ่งได้พบว่ากัมพูชาได้ใช้อาวุธที่หลากหลายยิงเข้ามาที่ประเทศไทยก่อนสร้างความเสียหายต่อชุมชนและก็ประชาชนในพื้นที่รัฐบาลสั่งด่วนป้องกันอธิปไตยของประเทศลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตกับกัมพูชาพร้อมดำเนินการตามกฎหมายระหว่างประเทศอย่างเต็มที่ล่าสุดนะคะรายงานความคืบหน้ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวทั้งหมดสิบเอ็ดรายเป็นพลเรือนสิบรายทหารหนึ่งรายมีผู้บาดเจ็บทั้งหมดยี่สิบแปดรายเป็นพลเรือนยี่สิบสี่รายทหารสี่รายดังนั้นรัฐบาลขอประณามการใช้ความรุนแรงที่ไม่เป็นไปตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมยืนยันว่านี้ยังไม่ใช่การประกาศสงครามแต่เป็นการตอบโต้เพื่อป้องกันอธิปไตยของประเทศไทยนั่นเองค่ะคุณผู้ชมซึ่งที่ประชุมนะคะได้มีมติดังนี้มอบให้เจ้าหน้าที่ทหารใช้มาตรการที่จำเป็นภายใต้กรอบกฎหมายระหว่างประเทศมอบให้ทางกระทรวงมหาดไทยค่ะดำเนินการอพยพพี่น้องประชาชนในพื้นที่ให้ทางกระทรวงศึกษาธิการปิดโรงเรียนในพื้นที่เป็นการชั่วคราวให้กระทรวงสาธารณสุขจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเคลื่อนย้ายผู้ป่วยไปยังพื้นที่ที่ปลอดภัยส่วนด้านการทูตลดความสัมพันธ์กับกัมพูชาโดยเรียกตัวเอกอัครราชทูตแห่งประเทศไทยประจำกัมพูชากลับประเทศไทยโดยด่วนและส่งตัวเอกอัครราชทูตของกัมพูชากลับไปยังประเทศกัมพูชาค่ะทั้งนี้รัฐบาลยืนยันยึดมั่นป้องกันอธิปไตยของชาติและจะไม่ยอมให้เกิดการละเมิดเขตแดนโดยเด็ดขาดพร้อมรับผิดชอบดูแลพี่น้องประชาชนอย่างเต็มที่ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ